งดงาม ดุจดังดอกไม้ สดใสชื่นใจเมื่อยามได้ยน งามกิริยา ทุกเวลาทุกแห่งหน จิตใจ อ่อนโยนของแม่ช่างงดงาม มั่นคง ดุจดังภูผา ปะทะลมแรงหยุดพายุให้บางเบา แม่คอยป้องกันให้เรื่องร้ายบรรเทาดุจดังขุนเขา ป้องเมืองให้พ้น ภัย จะยากเย็นเพียงใด ไม่เคยท้อถอยจะเนิ่นนานเพียงใด ไม่เคยเปลี่ยนใจ สิ่งเดียวที่มายืนยันคือความรักอันยิ่งใหญ่ รักที่แม่มีให้กับแผ่นดินของเรา แม่คือผู้หญิงของแผ่นดิน สองแขนโอบกอดทั้งแผ่นดิน ด้วยกายและใจที่ทุ่มเท และด้วย รัก แม่คือผู้หญิงของแผ่นดิน ไหลริน ไม่เคยขาดสาย หล่อเลี้ยงพื้นดินถิ่นไทยให้ชุ่มช่ำความอาทรที่เป็นประหนึ่งสายน้ำที่คอยดับภัยดับไฟให้ร่มเย็น จะยากเย็นเพียงใด ไม่เคยท้อถอยจะเนิ่นนานเพียงใด ไม่เคยเปลี่ยนใจ สิ่งเดียวที่มายืนยันคือความรักอันยิ่งใหญ่ รักที่แม่มีให้กับแผ่นดินของเรา แม่คือผู้หญิงของแผ่นดิน สองแขนโอบกอดทั้งแผ่นดิน ด้วยกายและใจที่ทุ่มเท และด้วยรัก แม่คือผู้หญิงของแผ่นดิน สองแขนโอบกอดทั้งแผ่นดิน ด้วยกายและใจที่ทุ่มเท และด้วยรัก แม่คือผู้หญิงของแผ่นดิน
5 วินะครับ Action.
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนนะคะในวันนี้นะคะวันที่ 11 สิงหาคมนะคะพุทธศักราช 2564 ค่ะวันนี้นะคะเรามาอยู่กันบริเวณทุ่งนาไพรค่ะเป็นบรรยากาศที่ปกติแล้วในวันพิธีปลูกข้าววันแม่นะคะเราก็จะมีน้องๆนิสิตนะคะหน่วยงานมาร่วมการลงแรงนะคะปลูกข้าวกันนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะบรรยากาศต่างออกไปเนื่องด้วยสถานการณ์โควิด -19 นะคะเราก็ปรับเปลี่ยนมาเป็นการปลูกข้าวแบบออนไลน์นะคะโดยวันนี้เราจะมีตัวแทนนะคะก็คือท่านรองอธิการของเรานะคะจะนำทีมนะคะปลูกข้าวสำหรับทุกๆคนนะคะซึ่งพิธีปลูกข้าวประจำวันแม่ในประจำปี 2564 นี้นะคะจัดขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษานะคะในวันที่ 12 สิงหาคมนะคะก่อนที่เราจะเริ่มพิธีปลูกข้าวขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองอธิการของเรานะคะรองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดร.อนุชัยพินโยภูมินทร์นะคะกล่าวเปิดงานสักเล็กน้อยค่ะอาจารย์เรียนเชิญค่ะ
ครับ
เรียนท่านผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร นิสิต และท่านผู้ชมทุกท่าน ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธาน ในงานปลูกข้าววันแม่ ประจำปี 2564 ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสนจัดขึ้นในวันนี้ เพื่อเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาส วันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2564 การจัดกิจกรรมปลูกข้าวในครั้งนี้ ถือว่าพิเศษกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา เพราะเป็นการจัดงานปลูกข้าวในรูปแบบวิถีใหม่ เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน ที่มีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ก่อนอื่นขอเล่าความเป็นมาของการจัดงานปลูกข้าววันแม่ การจัดงานครั้งนี้เป็นครั้งที่ 16 ซึ่งเดิมใช้ชื่องานว่าปลูกข้าววันแม่ เก็บเกี่ยววันพ่อ เริ่มจัดครั้งแรกในปี 2549 ในช่วงที่รองศาสตราจารย์ ดร.ธงชัยมาลา เป็นรองอธิการบดีวิทยาเขตกำแพงแสน และหลังจากนั้นก็ได้จัดเป็นประจำสืบมาจนถึงปัจจุบัน ในปีนี้ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทำให้การปลูกข้าวในวันนี้เป็นการปลูกข้าววิถีใหม่ แต่ยังคงรักษาและอนุรักษ์ไว้ซึ่งการปลูกข้าวที่เป็นวิถีดั้งเดิม เพราะข้าวเป็นพืชมงคล และการทำนาเป็นอาชีพหลักของคนไทยมาแต่โบราณ ข้าวยังมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อเศรษฐกิจและสังคมไทย เพราะข้าวเป็นอาหารหลักของเรา และของอีกหลายๆชาติทั่วโลก ทำให้ข้าวเป็นสินค้าส่งออกที่สำคัญของประเทศ จึงนับเป็นภารกิจสำคัญของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ในการพัฒนาองค์ความรู้ โดยเฉพาะการพัฒนาพันธุ์ข้าว เพื่อที่จะนำไปสู่การกินดีอยู่ดีของชาติ และในวันนี้ เรามีพันธุ์ข้าว ที่พัฒนาขึ้นที่นี่ ที่เป็นที่รู้จักในระดับโลก คือข้าวพันธุ์ไรซ์เบอร์รี่ ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์ข้าวมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสน ได้ร่วมพัฒนาขึ้น โดยการผสมข้ามพันธุ์ ระหว่างข้าวเจ้าหอมนิล ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ก็คือเป็นพันธุ์พ่อ กับข้าวขาวดอกมะลิ 105 หรือข้าวหอมมะลิ จากสถาบันวิจัยข้าว ซึ่งเป็นพันธุ์แม่ โดยเป็นการปรับปรุงสายพันธุ์ พร้อมวิเคราะห์คุณค่าทางโภชนาการ ทำให้ค้นพบข้าวเจ้าสีม่วงเข้ม เมล็ดเรียวยาว มีสารต้านอนุมูลอิสระ และมีคุณค่า ทางโภชนาการสูง เมื่อหุงเป็นข้าวเจ้าแล้วจะมีลักษณะเป็นสีม่วงเข้มมีความนุ่มนวล ยืดหยุ่น รสชาติอมหวาน มีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งการปลูกข้าวในวันนี้ ข้าวที่ได้ จะส่วนหนึ่งจะนำไปมอบให้กับ ประชาชน ที่ได้รับผลกระทบ จากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และวันนี้ ทุกท่านที่อยู่ณที่นี้ รวมถึงท่านที่กำลังรับชม จะได้ร่วมกัน ปลูกข้าวพันธุ์ไรซ์เบอร์รี่ไปพร้อมๆกัน ต้องขอขอบคุณคณะผู้บริหาร คณาจารย์บุคลากร นิสิต และเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย ที่ได้ร่วมจัดงานในวันนี้ และขออวยพรให้การจัดงานปลูกข้าววันแม่ ประจำปี 2564 ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่มุ่งหวังไว้ทุกประการ
ค่ะต้องขอขอบคุณท่านรองอธิการบดีของเราเป็นอย่างสูงนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มนะคะ ตอนนี้น้องๆนิสิตนะคะ ถ้าเกิดว่าน้องๆปีหนึ่งที่รับชมอยู่นะคะ น้องๆ KU81 นะคะ สามารถลงทะเบียนได้นะคะ โดยการพิมพ์รหัสนิสิตนะคะ แล้วก็ชื่อนามสกุลรวมถึงคณะด้วยนะคะ เราจะมีของรางวัลเล็กๆ น้อยๆ มอบให้นะคะ หลังจากที่เราเกี่ยวข้าวแล้วน้องก็อาจจะได้ข้าวไปเป็นของที่ระลึกนะคะ ในวันที่เราจะเกี่ยวเนี่ยก็คือวันพ่อนะคะ คือวันที่ 5 ธันวาคมนะคะ ขอให้น้องๆนิสิตปีหนึ่งนะคะ ลงทะเบียนด้วยรหัสนิสิตนะคะ ชื่อนามสกุลแล้วก็คณะของตนเองนะคะ ลงทะเบียนไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปปลูกข้าวนะคะ เดี๋ยวเราจะให้นักวิชาการเกษตรของเราค่ะอาจารย์เป็นผู้ทำขวัญข้าวนะคะ ขออนุญาตแนะนำนะคะ คุณสุมนห้อยมาลาค่ะ นักวิชาการเกษตรของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนค่ะ
สวัสดีครับ ข้าวเนี่ยเป็นพืชศักดิ์สิทธิ์นะครับ มีเทพธิดา มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคุ้มครองอยู่ เทพธิดาที่เรากำลังพูดถึงนี้คือพระแม่โพสพนะครับ ซึ่งเป็นเทพชั้นสูงที่ดูแลคุ้มครองข้าวมาแต่โบราณกาลนะครับ และในวันนี้เราปลูกข้าวเราก็มีพิธีบูชาพระแม่โพสพ
อย่าลืมชวนสับตะไคร้ด้วยดิ
ได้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 
ซึ่ง
เออบอกนิสิตปีหนึ่งแล้วก็ที่สับตะไคร้
บริเวณโต๊ะพิธีนะครับ ก็จะมีเครื่องบูชาเป็นของเปรี้ยวของหวาน
อะไรเรื่องอะไรเป็นนิสิตปีหนึ่งวะ
ทุกคน ทุกคนทุกคน
เออ
จากนี้ผมก็เริ่มพิธีนะครับ
ไทยสัก200 คนก็ดี
ได้ได้ได้
100 คน
เริ่มไม่ไหวแล้วตอนนี้
อย่าไปอ้าง
ไม่ใช่
อย่าไปอ้าง
อะไรนะคะ
มีคนเขาคอมเมนต์มาเรา response หน่อยสักนิดนึงอะไรเงี้ย
ได้
เขาคอมเมนต์เรื่องสัญญาณมาเดี๋ยวเขานึกว่าพูดแล้วไม่มีใครตอบเขาเพราะเขาไม่พูดไง
เออ
ตอนเนี้ย เขาแซวกันว่านี่มันเปิดคลิปชัดๆ
โหถ้าเปิดคลิปกูไม่ทำอย่างนี้แล้วกูทำดีกว่านี้อีก
response สักนิดนึง
ได้ค่ะ
อ๋อไปไหนอะ
ก็บอกว่าเราถ่ายทำกลางทุ่งนาอาจจะมีปัญหาสัญญาณนิดนึงนะคะก็
ดีมาก
แต่ว่าให้ติดตามไลฟ์ไว้เพราะว่าจะมีรางวัลตลอดเวลา
อืม
ว่าไปนะ ก็เดี๋ยวค่อยไปดู อินสตาแกรมแล้วก็ดูใน Pirun Channel อะไรก็ว่าไปต่อ
อืม โอเค
มันมีคนดูตอนแรกแล้วเขามาแก้ต่างให้อยู่
ใน อืม เออ เดี๋ยวไป อืม ยังไม่ analyze เลย สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นกำหนดการที่ท่านรองอธิการบดีนะคะจะทำการปลูกข้าวนะคะด้วยรถไถนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดภาพเป็นภาพมุมสูงให้นะคะ หลังจากที่เมื่อกี้นะคะเราได้ทำการทำขวัญข้าวไปแล้วเรียบร้อยนะคะลำดับถัดไปนะคะจะเป็นการปลูกข้าวนะคะโดยรถดำนานะคะโดยท่านรองอธิการบดีวิทยาเขตกำแพงแสนนะคะ เมื่อกี้นะคะที่ได้ทำขวัญข้าวไปแล้วต้องขอขอบคุณนะคะนักวิชาการเกษตรของเรานะคะ คุณสุมนห้อยมาลาด้วยนะคะ แต่ว่าคุณสุมนยังไม่ได้จากไปไหนนะคะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังเรื่องข้าวที่เราจะปลูกนะคะ เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่ปรับปรุงพันธุ์ขึ้นมาเป็นพิเศษเลยนะคะ ขณะนี้นะคะ ท่านรองอธิการบดีของเราพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่เดียวนะคะ เราจะเริ่มพิธีปลูกข้าวกันแล้วนะคะ ปีนี้เราปลูกข้าวโดยการใช้รถดำนานะคะ เนื่องจากเราอยู่ในสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะ เราก็ไม่ได้ดำนาด้วยตัวเองนะคะ ปกติทุกๆปีเราจะดำนาโดยน้องๆนิสิตนะคะ ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ ทุกคณะทุกหน่วยงานนะคะ ตอนนี้นะคะ ท่านรองอธิการบดีของเรานะคะ เริ่มดำนาแล้วค่ะ เชิญชมภาพได้เลยค่ะ
แล้วพี่สมนเสร็จแล้ว มาไปไหน
เดี๋ยวให้พี่สุมนนะคะเล่าให้ฟังสักนิดนึงค่ะ ระหว่างข้าวที่เราปลูกเนี่ยค่ะ เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ย เขามีอายุเก็บเกี่ยวตั้งแต่ปลูกจนถึงเก็บเกี่ยวเนี่ย120วันครับ
ค่ะ
หลังจาก120วันเนี่ยเราก็จะได้ข้าว ที่มี
ข้าวสวยข้าวสารข้าวสวยเป็นสีม่วงๆเลย
เขาใช่ เป็นเม็ดข้าวกล้องสีม่วงครับสีม่วงเข้มก็จะมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงกินแล้วชะลอความแก่กินแล้วสุขภาพดีอะไรพวกนี้
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็ข้าวพันธุ์นี้เป็นข้าวที่ปลูกง่ายครับ
ค่ะ
อันนี้เราเลือกวิธีปักดำ
ค่ะ
ปักดำเนี่ย
แบบใช้รถปีนี้เราใช้รถปักดำเลย
ใช่ใช้รถปักดำนา
ค่ะ
ก็ เราใช้วิธีนี้เพื่อ ลดปัญหาเรื่องของวัชพืชนะครับที่ขึ้นในนาเพราะว่าเราจะเห็นว่า
ค่ะ อืม
มันมีน้ำเนี่ยคลุมดินอยู่เมล็ดวัชพืชก็จะงอกไม่ได้
ค่ะ
หลังจากปักดำนาแล้วเนี่ยข้าวเขาก็จะเจริญเติบโตต่อเลย
ค่ะ
ข้าวพันธุ์นี้มีข้อดีก็คือทนโรคและทนแมลงมาก
อื
เราปลูกไปเนี่ยเราสามารถทำนาแบบเกษตรอินทรีย์ได้
ม
อ่า
อ๋อไม่ต้องใช้สารเคมีในการกำจัดวัชพืชเลยค่ะ
ใช่ ใช่ใช่ครับ แล้วพื้นที่ของ มหาวิทยาลัยเราเนี่ยเป็นพื้นที่เกษตรอินทรีย์ด้วยปลูกแล้วก็ปล่อยเลยครับ ข้าวก็จะเจริญเติบโตตามธรรมชาติ
ค่ะ ก็จริงๆแล้วนอกจากนี้เรายังมีความพิเศษของข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่เราทำพันธุ์มาเองด้วยใช่ไหมคะพี่แอม
ใช่ครับ อันนี้เราก็ปรับปรุงขึ้นมาเองนะครับอันนี้เราตั้งใจว่าเราจะทำข้าวพันธุ์หนึ่งที่เป็นข้าวบริโภคที่ดีที่สุดที่จะทำให้คนบริโภคเข้าไปเนี่ยเขาสุขภาพดี
ค่ะ ใช่ ค่ะ
เขาไม่เจ็บป่วย
ค่ะ
เขาหนุ่มสาวได้ตลอดเลยใช่
ตลอดไปเป็นยาอายุวัฒนะอืมค่ะ
ใช่ใช่ครับ
จริงๆแล้วข้าวอ่ะก็สวยด้วยตอนปลูกเนี่ยเราก็จะเห็นรวงเป็นสีม่วงๆเลยเนอะพี่แอมเนอะ
ก็ ครับ ใช่ใช่ครับ ก็ ช่วงเนี้ยเป็นช่วงฤดูฝน
ค่ะ
แล้วก็อากาศจะดีมากที่วิทยาเขตเนี่ยครับ
ค่ะ
เราปลูกข้าวพันธุ์ดีๆอากาศดีๆสุดท้ายเนี่ยเราก็จะได้ข้าวที่คุณภาพดีออกมา
ค่ะ
อืม
เรียกได้ว่าผสมผสานกันไปในหลายๆรูปแบบทั้งพันธุ์ที่ดีเองนะคะแล้วก็อากาศที่ดีแล้วก็
ใช่ใช่
เป็นออร์แกนิกด้วยเป็นอินทรีย์ด้วยค่ะอืม
ใช่ ใช่ครับ แล้วก็ที่นี่เราเป็นตัวอย่างนะครับให้เกษตรกรที่อยากจะเรียนรู้เรื่องการทำเกษตรการทำเกษตรอินทรีย์
ค่ะ ค่ะ
จะปลูกยังไงเจอปัญหาจะแก้ปัญหายังไงเนี่ยวิทยาเขตก็มี
คำปรึกษาให้
คำปรึกษาให้ทุกเรื่อง
ใช่
ครับ
ส่วนใหญ่หลายคนอยากจะทราบว่าถ้าเกิดอยากจะปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่ต้องทำยังไงคะพี่แอม
ก็เรามีเมล็ดพันธุ์ดีนะครับที่ศูนย์วิทยาศาสตร์ข้าวเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีบริการด้วย
ค่ะ
เราใช้เมล็ดพันธุ์ดีเนี่ยมันก็จะง่ายสำหรับการทำงานต่อจากนั้น
ค่ะ
อ่า
คิดค้นมาให้อย่างดีแล้วว่างั้นเถอะอืม
ใช่ใช่ครับ แล้วก็เอาไปปลูกเนี่ยปลูกก็คือเราแนะนำให้ปลูกแบบเกษตรอินทรีย์เป็นออร์แกนิก
ค่ะ
เพราะว่าเราจะทำเป็น superfood
ค่ะเออใช่ตอนนี้นะ
และ พูดถึง superfood นะ
สุขภาพกำลังมา superfood กำลังมาเลยเป็นเทรนด์แบบใหม่เลยนะคะ
ใช่ใช่ ไรซ์เบอร์รี่เนี่ย ทานเพียงน้อยนิดแต่ก็จะได้สารอาหารที่แบบ
ค่ะ ครบถ้วน
perfect มากใช่
เยอะ เยอะเลยจริงๆขายดีมากเลยเนอะพี่แอม
ครับ ตอนนี้มันมีปัญหาเรื่องโควิดเนาะแต่ว่า
ค่ะ
ข้าว ไรซ์โดยเฉพาะไรซ์เบอร์รี่เนี่ยไม่มีผลกระทบเลยเพราะว่าคนยิ่งเจ็บป่วยเยอะๆเนี่ยเขายิ่งต้องหาอะไรที่แบบเป็น superfood
ค่ะ สุขภาพที่ดีกินใช่ใช่ใช่
ใช่ ก็จะเลือกไรซ์เบอร์รี่มาทานกัน
ใช่ค่ะโอ้แต่จริงๆแล้วมันดีจริงๆหลายคนก็ตอนแรกๆอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันจะแปลกๆหรือเปล่าแต่พอกินไปแล้วติดใจค่ะ
ครับ โอ้ยแล้วก็จะติดเลยครับเลิกไม่ได้
อืม ใช่ถูกต้องนะคะเราก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแรกๆเราก็แบบผสมก่อนเรายังแบบไม่ชินอะไรเงี้ยพอต่อไปเราชินแล้วเราก็จะแบบทานไรซ์เบอร์รี่แบบเพียวๆได้เลย
<laughs> ใช่ ใช่
จริงๆแล้วข้าวกล้องอะอย่างว่านะคะเราก็มีประโยชน์อยู่แล้ว
ครับ
แล้วเรายิ่งทำพันธุ์มาอย่างดีเลยใช่ไหมคะพี่แอมอืมเราคิดค้นมาอย่างดีจริงๆแล้วเราเป็นแบบ
ใช่
original ของข้าวไรซ์เบอร์รี่เลย
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
ตรงเนี้ยเป็นพื้นที่ผลิตเมล็ดพันธุ์นะครับต้นน้ำเลยของวิทยาเขต
ค่ะ อืม ค่ะ
เกษตรกรทั่วประเทศเนี่ยถ้าอยากได้เมล็ดพันธุ์แท้เนี่ยก็จะต้องมาที่วิทยาเขต่ใช่
มาที่นี ใช่ค่ะจริงๆแล้วเราต้องบอกก่อนว่าเมล็ดพันธุ์แท้ของเราอะสีม่วงตลอดเลยไม่มีสีอื่นผสมเลยเราคัดเลือกมาอย่างดีเลยปลูกแล้วก็บางทีเราอาจจะไปเห็นในตลาดที่ม่วงบ้างขาวบ้างแต่ว่าที่ของเราไม่มีเลยนะคะม่วงแท้ม่วงล้วนเลยคุณภาพดี
ครับ ใช่ครับ ครับ เป็นใช่คุณภาพดีแล้วก็มีการตรวจ DNA นะครับน้องป้า
ค่ะ ตรวจย้อนกลับด้วย
ใช่ เรามีห้องแลบเนาะเราสามารถตรวจ
ค่ะ
DNA ได้เลย
ค่ะ
เป็นเมล็ดพันธุ์บริสุทธิ์ 99.9%
ค่ะ
ครับ
ค่ะก็นี่นะคะท่านรองก็กำลังปลูกมานะคะจนจะถึง ตรงสุดแล้วอันนี้เราสาธิตเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราต้องขอขอบคุณพี่แอมด้วยที่ให้ความรู้เกี่ยวกับข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะเดี๋ยวลำดับถัดไปเราจะไปปลูกต้นไม้เป็นต้นกะลาปะพฤกษ์นะคะ
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวท่านผู้ชมนะคะตอนนี้เราจะจบภาพไปด้วยตรงนี้ด้วยท่านรองอธิการบดีนะคะที่ทำการปลูกข้าวนะคะสาธิตการปลูกข้าวหมด1แถวแล้วนะคะเดี๋ยวลำดับถัดไปนะคะเราจะไปปลูกต้นไม้กันนะคะเป็นต้นกะลาปะพฤกษ์นะคะเดี๋ยวรอให้ท่านรองนะคะจอดรถกันสักเล็กน้อยนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะได้ปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะสาธิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวขอเชิญท่านผู้บริหารถ่ายรูปร่วมกันได้เลยนะคะปกติท่านรองนะคะจะล้มวัวเป็นประจำนะคะวันนี้ต้องมาปลูกข้าวนะคะเป็นเกษตรนะคะ เดี๋ยวเรียนเชิญนะคะท่านผู้บริหารของเรานะคะลำดับถัดไปนะคะเราจะทำการปลูกต้นกะลาปะพฤกษ์นะคะซึ่งได้รับการสนับสนุนนะคะมาจาก กรมป่าไม้นะคะจังหวัดนครปฐมนะคะ ตอนนี้นะคะท่านผู้บริหารของเรานะคะเชิญประจำที่ต้นไม้ได้เลยนะคะ เรียนเชิญท่านผู้บริหารนะคะสำหรับน้องๆปีหนึ่งนะคะที่เข้ารับชมอยู่นะคะสามารถลงทะเบียนร่วมสนุกกับเราได้นะคะโดยพิมพ์รหัสนิสิตนะคะแล้วก็ชื่อนามสกุลนะคะรวมถึงคณะของน้องๆด้วยนะคะเราจะมีของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆนะคะเป็นการสุ่มนะคะจากคอมเมนต์นะคะ วันนี้ต้องขออภัยด้วยที่สัญญาณอาจจะติดขัดบ้างเล็กน้อยนะคะเนื่องจากเราอยู่ข้างนอกสถานที่นะคะก็อาจจะมีติดขัดบ้างต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะตอนนี้นะคะกิจกรรมข้างหลังเรานะคะก็ท่านผู้บริหารนะคะจะกำลัง ปลูกต้นไม้นะคะเป็นต้นกะลาปะพฤกษ์นะคะโดยเราได้รับการสนับสนุนนะคะมาจากกรมป่าไม้นะคะจังหวัดนครปฐมนะคะตอนนี้ท่านคณะผู้บริหารของเรานะคะก็จะร่วมสร้างพื้นที่สีเขียวให้กับวิทยาเขตกำแพงแสนเพิ่มขึ้นนะคะต้นกะลาปะพฤกษ์นะคะเราก็ปลูกกระจายอยู่ในมหาวิทยาลัยของเรานะคะก็จะมีดอกเป็นสีขาวนะคะจริงๆแล้วก็ปลูกเพื่อความสวยงามด้วยนะคะแล้วก็อยากจะให้มาเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจนะคะของน้องๆนิสิตน้องๆนักเรียนนะคะในโครงการวมวนะคะซึ่งเป็นหน้าหอพักของน้องๆนะคะอยากจะถึงวันที่สถานการณ์ดีขึ้นแล้วได้กลับมาก็จะได้ให้เห็นต้นกะลาปะพฤกษ์นะคะเพื่อวันที่เขาออกดอกแล้วนะคะก็เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของน้องๆด้วยนะคะตอนนี้นะคะท่านผู้บริหารของเรานะคะก็เตรียมพร้อมที่จะปลูกต้นไม้แล้วนะคะขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้บริหารเริ่มปลูกต้นไม้ได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะท่านรองของเรานะคะก็กำลังปลูกต้นไม้แล้วนะคะ หลังจากที่ปลูกต้นไม้แล้วก็จะทำการรดน้ำนะคะ ท่านผู้บริหารของเรานะคะวันนี้ก็มาเข้าร่วมกันจำนวนหนึ่งนะคะเพื่อเว้นระยะห่างนะคะแล้วก็ไม่ให้เกินจำนวน ที่กำหนดนะคะ สำหรับข้าวที่เราปลูกวันนี้นะคะเราก็จะทำการเก็บเกี่ยวอีกทีในวันที่ 5 ธันวาคมนะคะหรือวันพ่อนั่นเองนะคะโครงการของเราก็คือปลูกข้าววันแม่เก็บเกี่ยววันพ่อนั่นเองนะคะวันนี้ท่านผู้บริหารของเราได้มาร่วมแรงร่วมใจการสร้างพื้นที่สีเขียวให้กับวิทยาเขตกำแพงแสนนะคะแล้วก็เป็นแหล่ง พักผ่อนหย่อนใจให้กับน้องๆนักเรียนวมวด้วยนะคะ ในส่วนนี้นะคะ ในส่วนนี้เนี่ยอยู่ใกล้ๆกับถนนถ่ายรูปของต้นยูคาลิปตัสนะคะ ที่เป็นจุดชมวิวจุดหนึ่งนะคะ ของวิทยาเขตกำแพงแสนนะคะ จริงๆแล้ววิทยาเขตกำแพงแสนนั้น มีจุดชมวิวหลายจุดเลยนะคะ อยู่ภายในมหาวิทยาลัยนะคะ เราก็ยินดีต้อนรับนะคะ ถ้าเกิดว่าสถานการณ์ดีแล้วนะคะ ทั้งผู้ปกครองนะคะ น้องๆนิสิตนะคะ หรือว่าประชาชนทั่วไปนะคะ อยากจะเข้ามาพักผ่อนหย่อนใจในวิทยาเขตกำแพงแสนนะคะ หากสถานการณ์ดีขึ้นแล้วเราก็ยินดีต้อนรับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราได้ปลูกต้นไม้กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต้นไม้ที่เราปลูกก็คือต้นกาลปะพฤกษ์นะคะ ส่วนข้าวที่เราปลูกวันนี้นะคะ ก็คือต้นไรซ์เบอร์รี่นะคะ ต้องขออภัยด้วยสำหรับสัญญาณติดขัดในวันนี้นะคะ เนื่องเราอยู่นอกสถานที่นะคะ ก็โอกาสหน้าเราจะพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะสำหรับน้องๆนิสิตปีหนึ่งอย่าลืมลงทะเบียนไว้นะคะ รหัสนิสิตนะคะ ชื่อนามสกุลแล้วก็คณะของตนเองนะคะ เพื่อจะสุ่มแจกรางวัลนะคะ ไว้เราจะแจกรางวัลเป็นอะไรนั้นต้องรอติดตามนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ แล้วก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ